172เข้าสถานีบ้านโป่งช้าอยู่ประมาณ 30 นาทีครับ มีด่วนพิเศษ 32 นะครับไล่หลังมาติดๆเลย
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่สถานีบ้านโป่ง ที่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 172 ต้นทางสถานีสุไหงโกลกจุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม
รอนะผู้โดยสารลงไม่หมดนะ
สถานีศาลายา สถานีบางกะปิเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
ขออภัยเมื่อกี้ดูเวลาผิดนะครับช้าอยู่ประมาณ1ชั่วโมง ชั่วโมง10 นาทีได้ครับ